สวัสดีครับวันนี้ผมปิงนะครับมารับหน้าที่แทนคุณโม ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงการ test กลุ่มกระสุนปืน 2 ยี่ห้อ ซึ่งราคาแตกต่างกันประมาณ 3 เท่าตัวนะครับ ซึ่งก็คือ Colt 1911 นะครับกับ Rock Island 1911 นั่นเอง ซึ่งเราจะมา test ความแม่นยำกัน 3 ระยะ 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตร ก็ผมก็ตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เป็นปัจจัยของความแม่นยำของปืนเนี่ยเท่าที่ผมนึกออกก็จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะครับ ก็คือ 1 ก็คือกระสุนที่ใช้ 2 ก็คือคุณภาพของลำกล้อง และ 3 ก็คือการ fitting ปืนที่แน่นหรือเปล่า หลวมหรือเปล่า อันนี้นะครับก็คือ 3 ปัจจัยหลักที่คิดว่าน่าจะมีผลต่อกลุ่มกระสุนมากๆเลย หลายๆคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยปืนราคาแพง ก็ต้องได้รับความแม่นยำมากกว่า ส่วนปืนราคาถูกเนี่ยก็อาจจะไม่แม่นมาก อาจจะแค่พอต่อการใช้งาน ก็วันนี้เดี๋ยวลองทดสอบกันดูเลยนะครับ 3 ระยะเทียบกันดู มาครับระยะแรกก็ 10 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตัว Rock Island ก่อน กระสุนที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็น Royal หัวตัดนะครับ น้ำหนัก 200 เกรน ก็จะทำการนั่งพาดยิงช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อตัดความคลาดเคลื่อนของตัวบุคคลเอง คือผมเป็นคนที่ยืนยิงแม่นยำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเคครับ เคลียร์ครับ อันนี้โค้นะครับ ระยะ 10 เมตร โอเคครับ เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้าระยะ 10 เมตรกันก่อนนะครับ ดูยังไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งทั้งคู่นะครับ ส่วน Rock Island 0 จะกินขวานิดนึงนะครับ ก็ที่จริงมันจะมีเรื่องของเกลียวลำกล้องที่หมุนคนละทางด้วย Rock Island จะเป็นเกลียวหมุนขวานะครับ ซึ่งโค้จะเป็นเกลียวหมุนซ้าย ซึ่งไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาถึงออกแบบมาแตกต่างกันนะครับ แต่โดยมาตรฐานของปืน 1911 เนี่ย เกลียวจะเป็นเกลียวเวียนซ้ายหมดแต่ก็ Rock Island ทำเป็นเวียนขวามาก็ผมไม่รู้เหตุผลนะครับ ซึ่งเคยถามหลายๆคนเขาก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมทำเกลียวแบบนี้นะครับ ส่วนลำกล้องของโค้เนี่ยจะได้ลำกล้อง National Match ก็เดี๋ยวเรามาลองระยะที่ไกลขึ้นนะครับ ว่ากลุ่มกระสุนจะต่างกันขนาดไหน มาครับ อันนี้ระยะ 15 เมตรนะครับ โค้ครับระยะ 15 เมตร ติดนะครับ โอเค เคลียร์ครับ ผมรู้สึกว่าศูนย์ของ Colt เนี่ยจะเล็งง่ายกว่า Rock Island นิดนึงนะครับ ซึ่งตัว reproduction ของ Colt เนี่ยก็คือเขาทำศูนย์แบบ ยกขึ้นมานะครับ ก็คือแก้จุดอ่อนของ 1911 ดั้งเดิมไปแล้ว แต่ทีนี้เรื่องไกก็เป็นไก standard ทั้งคู่นะครับ น้ำหนักไกพอๆกัน ก็เรื่องไกเนี่ยไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบ แต่เรื่องศูนย์เนี่ย Colt จะดูเหมือนได้เปรียบนิดนึง เดี๋ยวเราไปยิง 20 เมตรกันต่อครับ มาครับ 20 เมตร ระยะนี้ที่จริงก็เป็นระยะที่ถือว่าไกลมากนะครับสำหรับปืนพก ศูนย์หน้าเนี่ยบังวงกลมมิดเลยครับ เคลียร์ครับ จากที่ผมเห็นตรงเนี้ยคือกลุ่มเริ่มแตกออกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ากระบอกไหนจะแม่นกว่า เคลียร์ครับผม มาครับ <laughs> ก็ อันนี้นะครับก็คือการทดสอบเนี่ยไม่ได้จะเป็นการ discredit ปืนยี่ห้อไหนนะครับก็ผลทดสอบเนี่ยผมก็ไม่รู้มาก่อนผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่รู้และเชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้นะครับว่าปืนถูกปืนแพงเนี่ยต่างกันยังไงลำกล้อง National Match ของ Colt เนี่ยดีสมคำล่ำลือไหมหรือว่า Rock Island เนี่ยจะแม่นเกินราคาหรือเปล่านะครับ อันนี้ที่15 เมตรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของ Rock Island นะครับวัดกันเลย กลุ่มกี่นิ้ว ได้กลุ่มกระสุนที่ 2.25 นิ้วนะครับ อันนี้กับอันนี้กว้างสุดนะครับ Rock Island เนี่ยจากที่ยิงมา3เป้าคือเห็นเลยว่ามันจะกินขวาแล้วค่อยๆฉีกออกขวาไปเรื่อยๆซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผลของศูนย์ปืนที่ไม่ตรงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะลำกล้องเวียนขวาหรือเปล่านะครับเกลียวลำกล้องอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ส่วน Colt กลุ่มจะแบบเกาะตรงกลางหมดเลยนะครับศูนย์ค่อนข้างตรงนะครับ ไกลสุด 2.66 นิ้ว ครับประมาณ 2.66 นิ้วนะครับ ก็ที่ 15 เมตร Rock Island ชนะไปนะครับ เราไปดูที่ 20 เมตรกัน ครับอันนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่า กลุ่ม Rock Island เริ่มเป๋ไปขวาบนแล้ว นะครับ วัดดูนะครับนัดนี้กับนัดนี้ไกลสุด ลองดูนะครับ วัดกลุ่มได้ประมาณ 4.21 นิ้วนะครับ ส่วนโค้ยังอยู่ในวงดำหมดนะครับ 4.21 เท่ากันเลย เดี๋ยวนะฮะ 4.21 อันนี้ประมาณ 4.4 ก็คือที่ 20 เมตรอ่ะกลุ่ม Rock Island กว้างกว่าแต่มันดูเหมือนว่ามันไม่เข้าวงดำเพราะว่าศูนย์มันอาจจะไม่ตรงเราวัดกันที่ความกว้างของกลุ่มกระสุนก็ จริงๆเนี่ยอาจจะสรุปได้ว่าสูสีกัน โดยที่แบบราคาปืนต่างกัน3เท่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง feeling การยิงเนี่ยผมก็พูดตรงๆเลยนะ เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นปืนระบบ 1911 เหมือนกันน้ำหนักเท่ากัน fitting ปืนเนี่ยผมบอกเลยนะว่า พอๆกันไม่ได้ Colt ไม่ได้ fitting ดีกว่าหรือว่าแย่กว่า Rock Island ก็คือยังหลวมเหมือนกันนะครับด้วยรุ่นของ Colt เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นรุ่น top ไม่ได้เป็นเกรด ไม่ได้เป็นรุ่น Gold Cup นะครับก็ fitting ก็อาจจะหลวมๆนิดนึง ก็ประมาณนี้ครับทำให้ชมกัน ขอบคุณครับ มาครับอันนี้ก็ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเชื่อมือตัวเองเท่าไหร่นะครับก็ลองเดี๋ยวให้น้องเต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ยิงปืนได้แม่นยำมากนะครับลองยิงดูที่ระยะ 20 เมตรนะครับเริ่มจาก Rock Island ก่อน
อันนี้ลองให้มือปืนนักกีฬาของเรายิงดูบ้างนะครับ ระยะ 20 เมตรเหมือนกัน
เป้าของน้องเต้นะครับ อันนี้กลุ่มของ Rock Island วัดจาก center ของกระสุนนะครับ กว้างสุด 1.79 นิ้วนะครับ ออกขวาเหมือนกันเลย ส่วน Colt วัดจาก center นะครับ กว้างสุด 2.74 นะครับ ตอนนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าศูนย์ของ Colt เล็งง่ายกว่า แต่ไกเนี่ยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นไกเดิม standard จากโรงงานเหมือนกันนะครับ อันนี้มาดูกลุ่มของน้องภูมั่งนะครับ คนที่2ที่ยิงไป กว้างสุด อยู่ที่ 2.42 นะครับ ส่วนโค้ชจะเป็น นัดนี้ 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 นะครับ กว้างสุด จะอยู่ที่ ประมาณ 2.44 2.4 ประมาณนี้ คือ สรุปได้ว่ามันไม่ต่างกันจนเห็นผลได้ชัดนะ คือทีเนี้ยอยู่ที่ผู้ยิง บางคนยิงกลุ่มแคบกว่ากว้างกว่า ก็เลย ไม่รู้ว่าลำกล้อง National Match ของโค้ชเนี่ย มันจะไปเห็นผลที่ระยะไหนครับ หรือว่า เป็นเพราะว่าลำกล้องดีแต่ fitting ปืนไม่ดีหรือเปล่า เลยทำกลุ่มได้พอๆกับ Rock Island อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ